nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ nutpintochannel สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมnutpintoนะครับ เรียกสั้นๆว่านัทถ้าเรียกยาวๆให้เรียกว่านัทเอาละครับวันนี้เราอยู่กับเกม Evolve นะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมอีกหนึ่งเกม Evolve นี่เป็นเกมฟอร์มยักษ์ทีมสร้างเนี่ยชุดเดียวกับ Left 4 Dead นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความคล้ายคลึงกันอยู่ในบางอย่าง แต่ดูจากภาพแม่งสวยมากๆเลยนะครับเกมนี้ ลักษณะของเกมนะครับเป็นเกมแนว Hunting Hunting เนี่ยมันก็เป็นการล่านะครับ ซึ่งคำว่าล่าในที่นี้เนี่ยมันจะให้อารมณ์ไม่เหมือนกับ Left 4 Dead Left 4 Dead มันคือการที่ 4 คนช่วยกันเอาชีวิตรอด แต่แนว Hunting มันต้องได้อารมณ์ว่าเกิดการไล่ล่ากันเกิดขึ้นครับ ในเกมนี้เราแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายของสัตว์ประหลาดครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวใหญ่ๆตัวเดียวกับผู้เล่นอีก 4 คนที่เป็นฝ่ายล่านะครับ หรือว่าฝ่าย Hunter นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกมนี้เล่นยังไง ในคลิปแรกผมจะขอแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นก่อนครับ ซึ่งเราจะมาลองกันในโหมดของ Tutorial นี่ครับ เราต้องสอนให้ทุกคนเล่นเป็นก่อนก่อนที่จะตะลุยกัน คือโหมดของเกมเนี่ยก็จะมี Multiplayer ซึ่งไว้เล่นออนไลน์นะครับ Solo ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องมีแบบสั้นๆ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ Extra เนี่ยเป็นเรื่องของ video gallery อะไรอย่างนี้ก็ยังไม่มานะครับ แล้วก็มีสามารถ pre-purchase คือสามารถซื้อล่วงหน้าสำหรับDLC ที่จะตามมาภายหลัง เดี๋ยวผมจะลองเล่น tutorial ให้ดูก่อนนะครับว่าเขาจะสอนเราบังคับปุ่มทั้งหมดในเกม แล้วก็จะได้เข้าใจว่าเกมนี้เล่นยังไงtutorial ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกคือแบบของ Monster อีกแบบหนึ่งคือแบบของฝ่าย Hunter ผมจะเล่นฝ่ายของ Monster ให้ดูนะครับว่า Monster มันบังคับยังไง หน้าตาเป็นยังไง ตัวที่เราจะเล่นชื่อว่า Goliath นะครับ ตอนนี้ Monster รู้สึกจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน แต่เดี๋ยวมันจะมีอัพมาเรื่อยๆ มี Goliath มี Kraken แล้วก็มี Wraith นะครับ เป็นตัวใหม่ ไปดูกันเลยดีกว่า Goliath มันก็จะเปรียบง่ายๆเหมือนสาย strength ครับ คือเป็นพวกบ้าพลังทำลายล้าง มี skill ที่แบบว่าโหดๆ มากมาย เดี๋ยวเรารอดูครับว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง แค่เห็นภาพก็รู้สึกว่าเกมแม่งต้องมันแล้วอ่ะ ใช้ CryEngine นะครับเกมนี้ CryEngine ถ้านึกไม่ออกก็ไปนึกถึงเกม Crysis ซึ่งภาพแม่งสวยอลังการสุดๆ ผมไม่ได้เปิดกราฟิกเต็มสุดทุกอันนะครับ ผมจะปรับลงมาให้เหลือแค่ไซส์ผมเล่นใน size Windows 720 นะครับ 1280 720 เท่านั้น ปรับกราฟิกลงมากลางๆด้วย ไม่ไหวครับ เดี๋ยว cast ไม่ไหว 1,500 บาทสำหรับของแท้ ผมก็กัดฟันซื้อมาจนได้ นี่ฮะ มาแล้ว Goliath เขาก็จะสอนเราเล่นนะครับว่ากดอะไรเป็นอะไรบ้าง เบื้องต้นก็ WASD นะครับ เคลื่อนที่ทั่วไป คลิกซ้ายเพื่อทำการโจมตี คลิกขวาไม่ทราบ กด space เพื่อกระโดดครับ Goliath เนี่ยกระโดดได้3ครั้งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นจุดวงกลมตรงกลาง ไม่ใช่จุดแดงๆเนี่ยนะมันจะมีเป็นเป้าอยู่เห็นไหมครับ เป้าตรงนั้นนะมันจะมีหลอดพลัง3หลอด ซึ่งมันจะต้องมีการ cooldown นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้กระโดดต้อง วางแผนให้ดีด้วยนะครับ เป้าหมายของเราบอกให้ปีน กด shift ค้างไว้เพื่อปีนครับ shift ซ้าย เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไป อันนี้เดินเฉยๆไม่ได้ต้องกด shift เพื่อปีนขึ้นไปครับ โอเค ทุกอย่างทุบได้หมดครับ สมจริงมากๆ แน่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 เอาละครับมาต่อกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะต้อง มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว กูก็ปีนขึ้นมาแล้ว เอาละครับ เราก็จะมุ่งหน้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของ tutorial สอนวิธีการเล่นอยู่ ฮึช ปีนขึ้นมาแล้ว ไงต่อ เหมือนจะหล่น บอกแล้วครับว่ากระโดดได้แค่3ครั้ง เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการใช้ดีๆครับ มันจะมี cooldown อยู่ อึช ให้กดคลิกขวานะครับ คลิกขวามันก็จะบอกว่ามีศัตรูอยู่รอบๆ ให้เราฆ่าศัตรูให้หมดครับ ไม่ต้องหนี เจอพวกเหยื่อที่น่าสงสาร ให้กด E อ๋อ คือถ้าเรากดกินสัตว์พวกนี้นะครับ เราจะได้ armor ขึ้นมา armor ก็เป็นชุดเกราะของเราหลอดสีฟ้าๆข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องล่าเหยื่อแล้วก็ feed อาหารให้ตัวเองเพื่อให้เรามีชุดเกราะป้องกันนะครับ กด left control เพื่อคลานต่ำ โอเคครับ เราจะต้องมีการซุ่มด้วย อ๋อ ถ้าเรากดคานแล้วกดคลิกซ้ายมันจะเป็นการ ลอบโจมตีครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค คานต่ออีกทีหนึ่ง ดมครับ ดม หาอาหารครับ คลิกขวาเพื่อให้รู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหน นี่แน่ แดกเข้าไป ไม่ต้องหนีข้า นี่แน่ มัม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  อุ้ย นกพวกนี้คืออะไร นี่แน่ มี skill นะเว้ย อย่าทะลึ่ง ให้เราไปที่ waypoint ครับ กระโดดขึ้นไป วืด ไปกันเลย ทุบครับไม่ต้องหนีข้า แดกให้หมดแดกให้หมด ดูเหมือนว่าผมใกล้จะ evolution นะครับ evolve ใกล้จะแปลงร่างนะครับ กด V เพื่อแปลงร่าง นี่ฮะวิวัฒนาการไปสู่ stage 3ก็คือแปลงร่างเป็นขั้นที่3ครับ ทำให้เราได้แต้มมา3แต้มเพื่อใช้กับการ up skill อันนี้เป็นท่ากระโดดทับนะครับโอ้โหกระโดดทุบพื้น Leap Smash Fire Breath เนี่ยจะเป็นท่าพ่นไฟนะครับ ส่วนต่อไปเป็นท่า Charge Charge ก็เป็นการวิ่งตะลุยอัดเข้าไปเลยครับ Rock Throw ก็เป็นท่าที่ผมใช้เมื่อกี้คือการหยิบหินขึ้นมาขว้างนี่มันเหมือนแท้งใน Left 4 Dead เลยฮะ งั้นผมขออนุญาตเพิ่มเป็นท่าไฟ วิ่งชาร์จแล้วก็ กระโดดอัด ดีกว่าณจุดนี้ เอาละฮะยังไงต่อ ให้เราไปยังเป้าหมายครับ อุ๊ปส์ ลงมาเจอกับ อาหารทันที เราจะต้องเติมชุดเกราะก่อนนะครับตอนนี้ ดมกลิ่นดมกลิ่น คานต่ำครับคานต่ำคานต่ำเข้าไปล่าเหยื่อ นี่แน่ ตายแล้วก็แดกครับ ช่วงนี้ หาโล่อย่างเดียว ให้กูไปที่ไหนแล้วนี่ อ๋อให้ใช้ skill เขาบอกให้ใช้ skill นี่ ให้กดใช้ skill ที่2ให้โดนนี่ไงล่ะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะฝึกการใช้ skill ให้เราด้วยนะครับให้เราใช้ skill ทุก skill ให้คล่องแคล่วก่อนโอ๊ย โดนอะไรเนี่ย ดูเหมือนแถวนี้จะมีกับดักวางอยู่ครับผมโดนเข้าไปเต็มๆเลย โอ๊ย คลิกซ้ายเพื่อทำลายกับดักทิ้ง เจอศัตรูเจอศัตรูก็ ทุ่มหินใส่กระโดดทุบ กระโดดทุบ พ่นไฟครับเอาทุกอย่างครับ ทุบ ทุบแล้วก็แดกด้วยครับ เราจะต้องกินพวกมันเป็นอาหาร ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ มาแล้ว เจอศัตรูครับโอ้ยพ่นไฟก่อน นี่ยังไม่ได้ใช้ท่าชาร์จให้ดูเลยครับเดี๋ยวจะใช้ให้ดูว่าท่าชาร์จเป็นไง ไปยืนอะไรบนนั้นไอ้น้องนี่ไงล่ะ ไม่ต้องหนี กระโดดทุบ เอาให้ตายครับตัวสุดท้ายต้องโดนวิ่งชาร์จ โอ้ โห ทุบแม่ง แดกให้หมด ชุดเกราะเต็มครับตอนนี้เราก็จะไปกันต่อ มุ่งหน้าสู่เส้นทางต่อไป5สิงห์ตะลุยแดน evolve โอ้ย อัดเลย ชาร์จเลยครับ ไม่แคร์ โอ้นี่บอกว่าลุยแรงมาก มึงนี่ไงล่ะ ทุบ แม่มันโหดจริงๆเว้ย Goliath แม่งโหดจริงๆว่ะ ให้เราย้อนกลับไปครับ Q Elite Crow Bill Slot อุ้ย นี่ไงล่ะ ให้เราฆ่ามอนด้วยกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ buff ครับถ้าเป็นมอนตัวใหญ่ นี่ ถ้ากินมอนตัวใหญ่เราจะได้ buff เพิ่ม damage 35% ครับ เอาล่ะทีนี้ก็ ให้เรากลับขึ้นไปที่จุด เรียบร้อย ดูเหมือนจะมียานนะครับของ ศัตรูโผล่มาหนึ่งลำ มาแล้ว Hunter ครับ Assault มีหน้าที่ทำลายศัตรู Medic มีหน้าที่ heal Hunter นะครับ Support ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วย buff Hunter โอเค และสุดท้าย Trapper ครับเอาไว้วางกับดัก เราเจอกับ Hunter ทั้ง4แล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องจัดการแม่งให้หมดเลยนะฮะ ทุบดิ ทุบเลยจ้ะ นี่ไงล่ะ Trapper เหรอ พ่นไฟไปก่อน ชาร์จครับชาร์จครับชาร์จเสียหมดครับ ก้อนหินก้อนนั้นที่เธอถือไว้ พ่นไฟจ้ะ ผมจะเก็บ Medic ก่อนเลยนะครับ ด้วยความที่มันเนี่ยจะทำลายเราในอนาคต เราต้องจัดการให้มันไม่มีตัวฮิวก่อน ตายมึงนี่เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ชาร์จเลย ก้อนหินก้อนหินไหม ก้อนหินไหมตายสองครับตายไปสามครับ พ่นไฟสิ แล้วชาร์จ โอ้ยเชี่ย เรียบร้อย พ่นไฟคำรามหนึ่งครั้ง Goliath นี่ฮะ Evolve ใช้เวลาทั้งหมด 9 นาทีครับ ยังอยู่ที่ระดับบอนซ์เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะ เล่นไปถึงขั้น Silver ได้ต้องจบภายใน 8 นาทีถึงจะได้ขั้น Silver ครับ นี่ก็คือ Tutorial ของฝั่ง Monster นะครับ เราได้แนะนำวิธีการเล่นให้คุณดูแล้ว ต่อไปคลิปหน้านะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการเล่นแบบฝ่ายของ Hunter บ้าง ดูซิว่า ความแตกต่าง มันอยู่ตรงไหน เราจะบังคับยังไง control ยังไง แล้วความมันในการเป็นฝ่ายที่ต้องไล่ล่าเนี่ย มันจะดูเดือดเลือดพล่านแค่ไหน พบกันในคลิปหน้ากับ Evolve ครับ เกมนี้เจ๋งจริงๆ คุ้มค่า 1,500 มาก ลาก่อน บ๊ายบาย แหลกเลือด <laughs> เสร็จโจ เสร็จโจ เอ้าเฮียไอ้เฮียพุ่งผิด